แต่ยังไม่มา
นะฮะ ลาบปลาหรือใครวะหรือลูกจันแต่ครับ มาดูต้มมาดูต้มครับต้มใกล้ๆนะครับ
นี่ใครมา
ไข่
โทษไปที่นี่
สุดยอด
มัน
ถ้าเจือสักแก้วนะครับ
Can we be friends?
เก็ตนี่นะฮะ
กระเด็นหมดเก็ตมาเหรียญบาทนี่เลยเด้อ
เก็ตไปเก็ตเงา ว้าวกินเอาครัวมีเมื่อไหร่เนี่ยนะ ครัวมีเมื่อไหร่
เอาหางมาตั้งหน้าพี่น่ะ
อยากกันนะ
เออน่ะ
ใกล้
เออเต้นเอาให้หมด
ก็ออกของกันน่ะ อาตีมันอยู่นะกัน ไข่เต็มต้องนี่เนาะ
ไข่ก็มันฮะ
ไข่กันฮะ
พอน่าจะเป็นมันเลย
คาคนนึงหัวไข่ไข่อะน่ะ ที่กินทั้งนั้นเฮ้ย หัว ส่วนหัว ส่วนหัวนี่เขาไปต้มก็ขี้ปุ่มมันนี่
ไก่มันเอาขว้าง
ไข่มันเอาขว้าง
สามสองห้า
ไข่ขว้างก็ได้กินนะ
มาเนาะ โอ้ย
ไก่มันขว้าง
พอเก็ตเนี่ยถ้าพอเก็ตแล้วก็ตีมีอย่างแล้ว เดียวนะ เก็ตหนา
คนอยู่
ลองมาถึงนะ
อืม
วันหน้าหน้าสักสิบนาทีนะกะฮะ
ถ้าตัวไปได้กินตัวมาจ้า
เจ๋นี่มาบ่ายสามดูมันละลาย
เที่ยวไว้ไหน
อยู่ห้าหนักอะ
ผมอยู่บ้านนี่โทรไปแล้วโทรไปไหนหู
อยู่ปุ่น
อ๋อครับรอนใบายสามนะ
แต่เข้าบ้านตัว
นาวก็อยู่ห้าเนาะ ลืมบอกว่านาวอยู่บ้าน
แล้วอยู่หัน
เริ่มใจฮะ
มาเจ้าสัตว์ตัวหากันอยู่แล้ว แต่ละคน
ต้มนั่นมัน
อืมเออมอง
แอวละนี่กระหางนี่ อืม อืม อืมเรียบร้อย
โอ้ย โทษตัวนั่นซ้ำให้ตี อีนั่นได้น่ะไข่สด
ไข่เกแล้วเนี่ยนั่นน่ะเนี่ย
เส้นมันตายแล้ว
ไข่กันดอก
มันไข่อ่อนไข่ด้วยเนาะ
แม่นครับอ่อนไข่
อืมไข่เต็มต้องเลย
ตกออกมาก่อน ดอก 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 ดอก
เนี่ยเออเนี่ยเนี่ย โชว์ก่อน
นี่สุดยอด ผมเด็กอะเดี๋ยวครัวให้หลังเนาะ
เอา อุ่ม เอาพุงมันออมเนี่ย
เด็กครัวเอาไว้ทางการเด็กครัว
เออ
ได้นักไกลกันบ่
ได้ว่ากันนะ
ลำเดชเข้ามาวะ
กังหามอุ้ยหมู
ไปตอนไปพุ่นนั่นน่ะโต๊ะตอนนะครับ
ตกใครในพีเอ็มเอาที่เสี่ยงเลยนะตัว ตกมาตอนแล้วเนาะ
ใส่นี่ก่อน
ยอด เดี๋ยวไปแก้จี้นี่ออกนะ
อืม หนังออกเป็นมือ เลือดดิทิ้งปลาแล้วจีนหาง
ทำวาซาบิเนาะ หืม หัวปลานิลหัวปลาไน ยอด เดี๋ยวใครเลย เนื้อ เนื้อทั้งนั้นนะฮะ ยอดมาก เนื้อเนื้อเน้นเน้น สุดยอดของความเป็นเนื้อปลา สวัสดีครับผมปะกับ อ้ายโอ นะฮะครัวเมืองเหนือ Channel นะฮะกินม่วนแอลสไตล์บ้านๆนะครับวันนี้จะปลามาลาบ ปลาไนนะฮะที่เขาได้วัดก่อนนะฮะตัวสี่กิโลกึ่งนะครับนี่จะปลามาจิ้มลาบปลาไนนะฮะ เดี๋ยวเขาค่อยๆลาบไปก่อนนะครับดูขั้นตอนการลาบไปก่อนนะฮะ ใจเย็นๆนะครับลาบปลานะฮะฟัง เนื้อปลาสุดยอดสุดยอดนะดอก อืมเนื้อแน่นนะครับอันไหนนะฮะ ใส่เปลือกไม้นิดหน่อยนะครับใส่เปลือกไม้นิดหน่อยนะฮะ ตามจริงเอากินก็วาซาบิหาจะล้ำเนาะนะฮะ เนื้อมัน นุ่มมากนะฮะเนื้อนุ่มจริงๆนะครับ ให้เขามาก่อนนะ แล้ววันเขามาครับ พอมีด้วย นี่คือเครื่องเคียงนะฮะ ลาบยิ้มตันแล้วมีมามาเลย นี่ลาบปลาไนลาบมีนะครับวันนี้นะฮะนี่จัดกันที่บ้าน น้าแอนะฮะหน้าผมเองนะครับตีได้ป่าไหนผมว่าฮะตีได้ป่าไหนในคลิปมันคลิปก่อนนะครับนะฮะ ไปเลยครับค่อยๆลากไปนะฮะ ประมาณสองเขียงน่าน่าจะเสี่ยงนะครับประมาณสองเขียงนะฮะ ลาบปลาไนลาบมีนะครับนี่นะฮะลาบมี นะฮะลาบแบบเนื้อเนื้อนะฮะเบิร์นน้ำได้กินครับ มันจะมีมัน
ในจ้าเหรอ จ้าด่าจ้ามอนใหญ่ๆ
อย่างแรกจะเลี้ยวแล้วนะฮะเดี๋ยวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวต่อเขียงสองเลยนะครับ อืม หน่อยหน่อยหน่อย ยอดนะฮะ ร้อย เต็มซองครับ มันเผ็ดแต่เถอะ มันแซ่บแต่เถอะมันต้องแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดหน่อย มันเหนียวขนาดดู ยิงจิกยิงเหนียวอะดู ดู ยอด มีลงเลยเนาะ
ไปเลย
มีนางปลามีหอมขาว นี่ไปเก็ตปลามันนี่เก็ตปลาในนี่นี่นะเก็ตปลาใน เก็ตปลาใน อืม ดอก
นี่นี่จานนี้ครับ
ดอก
ไอ้จานนี้นะ
อืม ดอก กรอบกรอบเอาเถอะดอก แต่ยิงเห็นเชียงไฮ้ก่อนด้วยเนี่ย ดอก อืม อืม เอาเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ครับกับทีมงานคนนี้เขานะครับในแอร์เขานะครับในจานที่ไปเอาปลาด้วยกันมานะครับ
แล้วก็ลุงแจ๊แต่ยังไม่มา
ลาบปลา นะฮะ ลาบปลาหรือใครวะหรือลูกจันแต่ <laughs> มาดูต้มมาดูต้มครับต้มใกล้ๆนะครับ
นี่ใครมา
ไข่ดู
ขอโทษนี่นี่
สุดยอด
มันเหนียวป่ะ
นะฮะ ถึงเหมาะแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเชื่อสักแก้วนะครับ อืม
อืม ลองลอง
กลมกล่อมครับกลมกล่อม
เครื่องยากๆมาดูออก
ข้างในทุบได้ป่ะ
โอ้แต่กับช้ำๆมากันได้
ข้างในมันทุบ
ใจเย็นอย่างใจเย็นนะ
อืมอืม
โอ้ย
ก็ฮะ
ที่จะก๋วยเตี๋ยวอีตองห่อนังอีจะว่าทักคำหนึ่ง
<laughs>
โล
อืม
ห่อนครับใจ
สุดยอดครับสำหรับ อี พี นี้ก็ บิดตีก่อนนะครับเนาะครับสวัสดีครับผม
ชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ